บ้านคนเดียวเลยบัดดีค่ะก่อน บัดดีค่ะก่อน บัดดีค่ะก่อนลูกบัดดีสวยๆจ้า น้องพลอย
อะไร
มะขาม โอ้น้องเพชร น้องเพชร
อมปลาขามอยู่คนเทศใน
มันเผ็ดน่ะ มันเผ็ดน่ะ คิดถึงจังเลยคิดถึงพ่อไหม คิดถึงไหม คิดถึงไหม จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน อืมเขิน เขินนะ อยากอายพ่อเหรอ แม่สั่งหมูกระทะมาแล้วแต่พ่อยังไม่กินรอหนูอยู่ อาจกับปีวิทย์กับโบยู ไปเพื่อนมาเพื่อนไปลอยเอ็ด ขอบคุณขอบคุณ
กับผมหนู หนูหนูรักหนูรักพ่อมาก
หนูรักพ่อมาก รักแม่ไหมล่ะ รักแม่มากไหม รักแม่ไหม เห็นไหมแม่ไม่ได้อยู่กับเราเลยแม่ไปทำงานไง ทำงานหาเงินซื้อนมให้หนูอ่ะ เอ๊ะให้หนูได้ อิ่ม หนูจะได้ไม่อดไง เนี่ยเห็นไหมช่วยพ่อขายของหน่อยสิ เนี่ยช่วยพ่อขายของหนูต้องฝึกนะต่อไปหนูต้องเป็นแม่ค้านะ ขายของนี่ขายยาสีฟันยาสีฟันครับหนึ่งกล่องสองร้อยบาทสองกล่องสามร้อยห้าสิบบาทอันนี้อะไรครีมอาบน้ำบอกบอกคุณย่าคุณยายเลย
อาเทียม ทำแบบน้ำ
ครีมอันนี้แชมพู
ไอ้จำปูทาหัว
แชมพูสระหัว แชมพูแก้ผมร่วงนะคะ
ไอ้ไอ้
ทรีทเมนต์
ไอ้ทาครีมมาแกล้งสิ
อันนี้ทรีทเมนต์อันนี้ทรีทเมนต์
ที่เคย ที่เม
หนึ่งกระปุก สองร้อยเก้าสิบบาท
พ่อมันกินได้ไหม
กินแต่มันเผ็ดไงลูก หนูพ่อพ่อกลัวหนูเผ็ดไง ขายของช่วยพ่อก่อนแชมพูนะครับหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เราไม่ขายนะฮะเราขายหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบแล้วก็สามขวดปกติเราขาย หนึ่งพัน บาทแต่วันนี้เราขายสามขวดเก้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลย นะครับแล้วก็ครีมอาบน้ำก็ราคาเดียวกันนะครับครีมอาบน้ำ
แม่ พ่อมันจับไม่ได้ล่ะ
ตัวนี้นะครับ มัน หนูก็มันเผ็ดไงลูกจะป้อนพ่อเหรอ อ่ะอ่ะมาป้อน น่ารักจังเลย Moisturizing Shower Gel นะครับสูตรออร์แกนิกครีมอาบน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร ตัวนี้ นะครับราคาเดียวกันกับแชมพูแก้ผมร่วงหนึ่งขวดสามเอ่อหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบ
ให้ดันชิมผิด
สามขวดเก้าร้อยบาท น้องพลอย
แม่อีแดง ขนม
อ่ะมามามาเอามาให้พ่อไว้โอเคสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
พ่อ
หืมเป็นไร ไม่คิดถึงพ่อเหรอ
มาด้วยกัน
หืม อืมไปไหนเขินเนอะเขิน เขิน กินหมูกระทะไป กระทะเรามีไหมกระทะไฟฟ้าเรามีไหม อืม กินไหม กินไหม
ไปเที่ยว
เปรี้ยวทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดลูกกินไม่ได้เลย ขอบคุณคุณย่าคุณยายนะครับที่
พ่อ
ออเดอร์เข้ามานะฮะตอนนี้ก็ ออเดอร์ไหลลื่นๆเลยกดลิงก์ที่ปักหมุดได้นะครับใครฟังราคาไม่ทัน
เอาพ่อ ฉันมาก่อน
จ๋า เนี่ยพ่อขายของไงพ่อขายเนี่ยขายแชมพูขายครีมอาบน้ำ ขายแชมพูอันนี้คืออะไรคะแชมพู แชมพูอันนี้ทรีทเมนต์บำรุงผม อันนี้ยาสีฟัน ยาสีฟัน สูตรสมุนไพรนะฮะระงับกลิ่นปากแล้วก็รักษาโรคเหงือกและรากฟันใครมีปัญหาปากเหม็นน้ำลายเหม็นบูดตอนกลางคืนลมหายใจไม่สดชื่น กดลิงก์ที่ปักหมุดหนึ่งกล่องสองร้อย สองกล่องสามร้อยห้าสิบบาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศจะได้มีรอยยิ้มที่สดใสแล้วก็มั่นใจในการสนทนา
หนูกินหนู หนูกินมะขามเผ็ด
เผ็ดมันเผ็ดนี่ไงอันนี้มันเผ็ดนะลูก แชมพูแก้ผมร่วงครับตัวนี้นะครับเป็นสูตรออร์แกนิกของบอสอ่าของปุริสายนะครับออร์แกนิกแชมพู plus iris and rose flower ตัวนี้นะฮะจะช่วย รักษา อาการผมร่วงนะครับผดผื่นคันหนังศีรษะนะครับบำรุงลึกถึงรากผมตัวนี้ปกติก็จะไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ครีมบำรุงเลยไม่ต้องทรีทเมนต์ก็ได้นะครับสำหรับผมเนี่ยจะไม่ทรีทเมนต์เลยที่สำคัญทุกคนดูผมเนี่ยผมเซ็ตผมทุกวันดัดผมยืดผมทำสีขึ้นเวทีทุกวันเนี่ยแต่ผมไม่มีปัญหาเรื่องผมร่วงเลยเพราะว่าใช้แชมพูตัวนี้ฮะ ปกติเราขายหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้เราขายหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบ และสามขวด หนึ่งพัน วันนี้เราไม่ขายเราขายสามขวดเก้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยครับ โทรหาแม่ไหม โทรหาแม่ไหม พ่อโทรหาแม่ก่อน แม่ไม่รู้ว่าว่างไหมเพราะว่าพ่อโทรไปเมื่อกี้แม่บอกว่าแม่คุยสายอยู่ โทรหาแม่ไหม
แม่
อืมแม่จะรับสายเราไหมเนี่ย
ไม่
นี่ไง
แอดมินก็เลยบอกว่ามันมีสองรสมันมีคาราเมลกับน้ำผึ้ง
หวัดดีแม่ก่อนหวัดดีแม่ก่อน หวัดดีจ้าก่อนลูก
แม่ว่าชิมาสาม
แม่อยู่ไหน
พ่อเสียใจ
พลอยทำอะไรนะ
ถามแม่
ทำไมอ่ะ
น้องพลอยขายของ
ไปไหนคะ
น้องพลอยขายของช่วยพ่อเหรอ
ขายของขายแชมพูไงนี่
พลอยขายยาสีฟันเหรอคะ
ใครฟัง
เอายิ้มสวยหน่อยไหนฟันสวยไหมขายยาสีฟันเนี่ย ยิ้มสิ
ยิ้มแบบพ่อเนี่ย
ยิ้ม ยิ้มยิ้มหน่อย
เขิน
จ๋า
หนูง่วงนอนเหรอนั่นน่ะ
อืมแม่แม่โทรมาน้องเพชร
แม่นี่
อะไรอะไรลูก
คือ นี่มีหัวใจ
หัวใจอะไรลูก อ่ะ
นี่พ่อ
มานี่พ่อเดี๋ยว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 พ่อพ่อขายของอยู่ไงลูกหนูทำไมไม่มาช่วยพ่อขายของอ่ะน้องเพชร เพิ่นจะไปกินอหย่างบู
พ่อ
มันก็มันหมดเดะ
มันเป็นไฟเบอร์เพิ่งมาถึงครับจ๋า
พ่อหา
เจเล่นอยู่ในตู้เย็นง่วงนั่นน่ะ
อืม
ตาไม่ไหวแล้วน่ะ
ง่วงไหม
กินมัมมัมไหม
กินมัมมัม
พ่อตา
ปกติเขานอนดึก สี่ทุ่มห้าทุ่มจังนอน อยู่กับพ่อคือเงียบแท้เมื่อคืนอยู่กับแม่พูดไม่หยุดเลย
เล่นแบบตำรวจจับโจร
พ่อวันนาตา
โอ้หนู
พอใครตา
เป็นไร หนูเป็นอะไรอ่ะ
พ่อตา
อะไรเข้าตา หอมหอม
พ่อเพชรขึ้นไป
เพชรทำอะไรอะถามพี่เพชรน้องเพชรสิ น้องเพชร
เพชรขึ้นไปนู่นเลย
<laughs>
หาแม่
โอ้ยแม่อยู่กรุงเทพไงนี่ไงหาแม่มาแม่อยู่กรุงเทพถามแม่แม่อยู่ไหน
เดี๋ยวแม่ก็กลับ พรุ่งนี้แม่กลับแล้ว แม่อยู่กรุงเทพ
ถามแม่ จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อน
แม่มาซ้อมร้องเพลงเมื่อเช้าพลอยก็มาส่งไม่ไงไง
อื มแม่มาซ้อมร้องเพลงคอนเสิร์ต เอามื้อเช้าไปส่งแม่เหรอ
แม่พ่อ
ครับ
พี่ อ่ะ
หมูกระทะไง
หมูกระทะ
แม่แม่ซับดีขึ้นหรือยังถามแม่ก่อน
แม่รู้ผิดอ่ะหนูกินน้ำ
แม่หนู
น้ำเผ็ดไอ
มะขามผิด
หนูหนูกินมะขามเผ็ดอ่ะอันนี้ไม่เผ็ดครับ
เผ็ดมะขาม
เนี่ยอันนี้มันผิดด้วยนะ
อันนี้มันเผ็ดด้วยนะ
ค่ะ
มันผิดน่ะ
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ
อืมเผ็ดนะ
อืม อร่อยอ่ะ น้องพลอยกินไหม
ไหน
มาสิ
ไม่ อันไหน
<laughs> ขายของได้เยอะอยู่วันนี้
อ๋อ
สองร้อยบ้านแล้ว
ไหน
เราทำมาหา
อ๋อมะขามเหรอ
มะขามมันเผ็ดไงลูก
ไหนยายดูสิ ดูสิดูสิดูสิ
พี่
ดูที
ดู
อุ้ย
จะดูสิเอ้าไม่ไม่ไม่ตัวอะไรอ่ะ
พ่อ จะไม่จะแบบนี้อ่ะ
อุ้ยทำไมแม่เป็นตาแบบนั้นน่ะ
จะมาพูด
หืม
อืม
ทำไมแม่เป็นตาแบบนั้น
แม่เป็นซอมบี้
ไหน
ไหนไหนเราทำของเราดูมา
อ๋อแม่
ตาแบบนี้
อ๋อ
เราทำการ์ตูนแบบนี้
อ๋อปากปาก
ของเราทำไมทำไม่ได้อ่ะ
จมูกด้วยเหรอ ปากโป
อืม
ยายยายดูสิ
มาม่า
มันเผ็ดนะ
จะแก น
มันเผ็ดนะจะบอกให้อย่าร้องไห้นะอย่าอึอะนะ
นี่ไง
น่ะไง
นะ
บอกแล้ว
เอ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เผ็ดค่ะ โอ้เผ็ดจังเลยค่ะ
พ่อเอามาไม่ไปพูดกับแม่เลยเอาไม่ แด
จะคุยกับแม่
เอามานี่
อะไรแม่
เอามานี่คุยกับแม่
อุ้ย
อะไรแม่ให้คุยเลย
หน่อยพะนะ
อะไรแม่ยายจะให้ฮึบอ่ะหนูนั่งด้วยนะพ่อ
พ่อดี
อ่ะอ่ะหนูหนูนั่งด้วยกันหนูนั่งด้วยกันไง
หนูนั่งด้วย
เอา
กัน
อ่าอ่าอ่าหนูนั่งด้วยกัน
แม่เป็นแบบนี้
โอ้ยโอ้ยทำไมเป็นแบบนี้กดดูสิของเราอ่ะเป็นไหมอยู่ไหนลูกอันนี้นี่ไงนี่ไง
พ่อ
อึ๊บ อุ้ย
นะ
อุ้ยน้องพลอยเป็นแบบนั้นน่ะ แง่
พ่อเอามานี่คุยกับแม่หน่อยพะนะ
แม่
อ่ะว้าย
นอนกับพ่อเลยนะ
แม่
ไปนอนกับพ่อไหม
ฉัน
พ่อ พ่อเป็นแบบนี้
บอกผู้เดียวก้อย
ขอดูตาเหมือนแม่
ตาเหมือนแม่เออ
ทุกคนอะไรน่ะ
กลัว
เอ๊ะน่ารักเลย
น่ารักไหม
เสียงหนึ่งเสียงสอง
อืมอุ๊ยอะไรอ่ะอุ๊ย
ไดโนเสาร์
เอ๊ะดำโดนถ่ายดูที
อืม
แม่ทำไดโนเสาร์สิ
ฮ่า
เออ
หนูเป็นโนเสาร์ไอ้ฮ่า
ลงตรงเตะ
เอาพ่อเป็นแบบแบบนี้
ปลาขาวเตะ อืม โอ้ยแม่ไดโนเสาร์
แม่แต่ลูกของหนู ไปดูด้วย
ดูด้วยดู
อ่ามันมีเครื่องเดียวต้องดูด้วยกัน
ดูด้วยกันลูกดู
ดูเค้กก่อน
อ่ะกดกดสิ เค้ก Happy birthday to you Happy birthday ร้องสิ ร้องก่อนร้องก่อนค่อยเป่า
ร้องด้วยสิ
ร้องก่อนเอาเอาพ่อพาร้อง Happy birthday
ชูดู
to you Happy birthday to you
ไอ้หอย วางหอยมา
Happy birthday Happy
วางหอย ไป
อุ้ย
วางหอย ฮ่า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  จ้าโล ว้า จี อันนี้ไปแล้วเรื่องของหนู
โอ้ยค่อย
เอ๊ะพ่อ
พ่อก็เลยขายของ
จ๋า มามาเดี๋ยวพ่อจะไปทำหมูกระทะกินนะเดี๋ยวพ่อลงจะขายของก่อน เอาเอาถือเอาถือเอา โอเค ทุกคนครับใครที่ฟังราคาไม่ทันกดลิงก์ที่ปักหมุดได้นะครับสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้วันนี้เรามีครีมอาบน้ำนะครับ Moisturizing Shower Gel สูตรออร์แกนิกของปุริสายนะครับ ในราคาสามขวดเก้าร้อยบาทเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้นะครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับ มีเก็บเงินปลายทางแล้วก็ แชมพูแก้ผมร่วงตัวนี้สามขวดเก้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับปกติเราขายหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบ
ยา พ่อ หายไปหมดเลย
สองขวด อ่าหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบนะครับแต่วันนี้เราขายหนึ่งขวดแค่
ตอนนี้กินไหม
แม่วางสายแล้วเหรอ วันนี้เราขายหนึ่งขวด
กินได้นะ
สามร้อยห้าสิบ สามขวดเก้าร้อยบาทราคาเดียวกันนะครับแชมพูสูตรออร์แกนิกตัวนี้ นะครับแชมพูออร์แกนิกแชมพู plus iris and rose flower นะครับตัวนี้แก้ผมร่วงสูตรออร์แกนิกของปุริสายนะแล้วก็ครีมอาบน้ำนะครับ Moisturizing Shower Gel ของปุริสายราคาเดียวกันเลยซื้อคละกันได้นะครับสามชิ้นเก้าร้อยบาทเท่านั้นฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็มียาสีฟันนะครับยาสีฟันที่ระงับกลิ่นปากนะครับรักษาโรคเหงือกและรากฟันใครที่มีปัญหาปวดฟันแล้วปากเหม็นใช้ยาสีฟันสูตรนี้เนี่ยใช้ยาสีฟันสูตรสมุนไพรแม่วางสายแล้ว
เลย ของข้าวบุ๊ พ่อแม่ไปไหน
แม่วางสายแล้วไง
หนูกดแม่ไหน
หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องสองร้อยบาทสองกล่องสามร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับซื้อไปหลายๆอย่างแล้วรวมออเดอร์ครั้งเดียวให้แอดมินรวมบิลแล้วค่อยโอนทีเดียวก็ได้นะครับ
ไปไปไหม
แล้วก็มีทรีทเมนต์สูตรเคราตินเข้มข้นตัวนี้นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องผมเสียที่เกิดจากอาการ ที่เกิดจากการทำสีดัดผมยืดผมทำเคมีอยู่เป็นประจำย้อมผมเป็นประจำพ่อขายของไงนี่ไงขายของเนี่ย
พ่อ อะไร
หนูต้อง
ประชาชนได้ไหม
เออหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบบาทสองกระปุก ห้าร้อย
พ่อกินไม่ได้
บาทนะครับหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้
ปลาตะโก
ขายราคาเดียวเลยหนึ่งกระปุกสองร้อยห้าสิบบาทครับสองกระปุกก็ห้าร้อยบาทโอ้โอ้ลูก ขายราคาเดียวเลยตัวนี้นะครับสองร้อย มิลลิลิตร นะครับผมทรีทเมนต์สูตรเคราตินเข้มข้นครับกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ
พ่อทำอะไร
กดลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุด
พ่อทำอะไร
พ่อขายของไงลูกมานั่งตรงนี้ขายของช่วยพ่อไหมบอกแฟนคลับอันนี้อะไรคะแชมพู
พี่
แชมพูหนึ่งขวด
อะไรดู
สามร้อยเก้าสิบ
อะไรอะไร
แต่วันนี้ น้องพลอย น้องพลอย ขายแค่ สามขวดเก้าร้อยบาท กดลิงก์ด้านล่างนะครับลิงก์ที่ผมปักหมุดได้เลยนะครับตอนนี้ก็รับออเดอร์อยู่